สวัสดีครับ พาลองทำ Channel นะครับ วันนี้ ก็ จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มา ดูสวนเกษตรนะครับผม วันนี้ออกสวนนะครับ มาอยู่กับธรรมชาติสักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่นะครับ ก็สวน นะครับ ก็ทำได้ แปด เดือนนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ มาจนถึงตอนนี้ก็เดือนมีนาคม นะครับ วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ก็มีโอกาสเข้ามาดู ความเปลี่ยนแปลงในสวนนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาการทำประมาณ แปด เดือนนะครับ แปด เดือน เก้า เดือนนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็มีนาคมเนาะ ช่วงหน้าแล้งนะครับ น้ำ ก็ ลดลงเยอะนะครับ น้ำในสระในคลองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้น จะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย
ที่มันแตกนะก็ ราคาหลายอยู่ด้วยละก้อย เออเก็บได้บ่นี่ มันบ่มันแตกมันมันหวานอยู่ มันบ่นี่มันแตกหลายจริง หวานอยู่ อุ้ยไข่ไม่ปีหน่วยเนาะ อ๋อไปทอดปลาน้ำ อืม
ตอนนี้กำลังจะหาอาหารเย็นนะครับ จับกบครับจับกบ กบเลี้ยงกบในกระชังนะครับ
คนตัวงามของไทยนะ
ได้แล้วตัวที่หนึ่งโอ เค ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ผมได้พาเพื่อนๆนะครับเดินชมสวนนะครับ ที่ทำมาเป็นระยะเวลาแปดเดือนนะครับ ก็สิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนก็คือ สีเขียวนะครับของพืชผลที่เราได้ปลูกเอาไว้นะครับ และก็การเจริญเติบโต ของ พืชที่เราปลูกนะครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับโดยเฉพาะกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยหอมทองกล้วยไข่นะครับก็เริ่มออก ปลี ออกเครือแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านโน้นนะครับก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับก็ อีกประมาณเก้าเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ได้หกเดือนแล้วอีกสามเดือนก็ประมาณเก้าระยะเวลาเก้าเดือนนะครับขึ้นไปก็จะสามารถคั้นน้ำได้นะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ และก็ในส่วนของริมสระนะครับ ตอนนี้เดือนมีนานะครับปริมาณน้ำในสระก็ น้อยลงนะครับ แต่ก็ยังพอที่จะใช้ในการ รดน้ำ พืชผลของเราได้นะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะมีมะละกอนะครับมะละกอตำส้มตำนะครับก็ดกมากนะครับ พันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์ดำเนินนะครับ มะละกอตำส้มตำ นะครับผม ปริมาณน้ำในคลองปริมาณน้ำในสระนะครับก็ยังพอมีนะครับ แต่ถ้า หน้าแล้งยืดยาวไปเกินเดือนเมษาพฤษภานะครับก็น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ นะครับดังนั้นก็ก็ต้องคิดวางแผนกันอีกทีนึงว่า เราจะต้อง มี แผนสำรองในเรื่องของน้ำหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นน้ำ เจาะน้ำบาดาลนะครับ เพราะถ้าเราจะรอน้ำชลประทานหรือน้ำฝนอย่างเดียวก็คงจะ เสี่ยงเกินไปนะครับกับพืชผลที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบ ลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะแชร์ นะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับสำหรับสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ข้อมูลหรือมี องค์ความรู้ต่างๆนะครับ สามารถแชร์กันได้นะครับผม ก็สำหรับช่องพาลองทำ Channel นะครับ ก็ขอจบนะครับการ พาเพื่อนๆได้รับชมสวนเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว อนาคตนะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสวนเรื่อยๆนะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับ สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม สวนนะครับ เกษตรผสมผสานลูกหลานคืนถิ่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม อยู่หมู่บ้านทุ่งทองตำบลทุ่งทองอำเภอทรายทองวัฒนานะครับผมสนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก็หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องพาลองทำกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับผมพาลองทำ Channel สวัสดีครับ